เห็นไหมมาแล้วช่วงที่สองนะคะ เราไม่ได้มากันแค่2ตน เรามากัน4ตนนะคะเดี๋ยวให้แนะนำตัวกลัวรู้สึกกลัวรู้สึกปกติเขาสวยไงเขามาสวยๆแล้วก็แบบเรื่องอะไรฉันจะยอม ไม่ให้สวยดีกว่าก็เลยแบบมาเรามาเข้าธีมฮาโลวีนกันเถอะจริงๆเป็นลูกไม้นะคะด้วยความอิจฉาแนะนำตัวเองกันเลยค่ะเป็นลูกศิษย์ของสถาบันเชี่ยวชาญดวงนะคะ
จ้า เอาเริ่มจาก ฝั่งนี้ก่อนละกันฮะ
สวัสดีค่ะ นกประภัสริน เป็นลูกศิษย์จากสถาบันเชี่ยวชาญดวงรุ่นที่ 8 ค่ะ
รุ่นเฮียนรุ่นเฮียนดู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 หน้าเลือดสงสารแล้วน้ำตาไหลเป็นสายเลือดเลยค่ะ
จ้า รุ่น 8 รุ่น8 มา
อ่ะ
ถ้ามาวันนี้ก็จะต้องโดนอย่างเงี้ยฮะ <laughs> ธีมฮาโลวีนฮะอ้าวอีกคนหนึ่ง
น้องอัน
สวัสดีค่ะ ชื่ออันอาคิยาค่ะ เป็นลูกศิษย์รุ่นที่ 8 เหมือนกันค่ะ
โอ
นะครับผม
้ยโอ้โหอันนี้ก็น่าสงสารนะยิ้มกว้างกว่าใครเชียวโดนเย็บปากมาน้ำตาหยดเป็นหัวใจนะคะ
ทำไมครับ มา แนวโจ๊กเกอร์นะฮะ
นะคะ
คือสองคนนี้เนี่ยเป็นลูกศิษย์ของ สถาบันเชี่ยวชาญดวงของเรานะครับซึ่งเปิดสอนกันมาก็หลายรุ่นแล้วนะครับสองคนนี้เป็นรุ่นที่8
ค่ะแต่รุ่นนี้เฮี้ยนสุด ก็เลยมาประเดิมไงเพราะรุ่นเฮี้ยน
นะครับผมหลังจากที่เรียนรู้ไปนำวิชาความรู้ไปใช้งานจริง
อ่าฮะ
นะฮะวันนี้ก็เลยให้มาลองกับบรรยากาศสดๆของรายการของเราดูบ้าง นะ
นี่เดี๋ยวขออนุญาตก่อนจะไปเรื่องนั้นคุณไกลสอนอินสันบอกว่า
ทำไม
อยู่บ้านตรงข้ามเลขที่9ทำยังไงดีครับมองตาเขาไม่ชอบเราแน่นอน
ไม่ต้องทำหรอก ไม่ต้องทำหรอก
เขาไม่ได้ชอบไม่ชอบคุณหรอกบางทีเขาไม่รู้จักอ่ะไม่รู้จักแล้วก็คืออย่างที่บอกเลข9อ่ะมันเก็บตัวเป็นคนโลกส่วนตัวสูงนะคะสวัสดีคุณออสบอก FC นะคะคุณ เวิร์ก
คุณวีระเกมฮะ
วีระเกมอ๋อ
คุณวีระเกม
คุณเก๋น่ารักมากครับ FC โอ้ยขอบคุณ
ไม่ใช่ครับคุณนกครับผม
เอาเหรอ อ่านว่าคุณเก๋
คุณนกน่ารักมากครับ
เอาเหรอ เซ็งจังเลยอ่ะ
FC นะฮะ
เบื่อจังเลยอ่ะ
คุณนกยังไม่ได้พูดอะไรเลยครับมี FC แล้วครับผม
เราพูดจนปากจะฉีกกว่าเดิมจะถึงหูอยู่แล้วนะคะฉีกไปถึงไขสันหลังก็ไม่มีใครชม
โอ้โห คุณอาร์สนะฮะก็บอกว่า FC เช่นกันครับ
โอ้โห FC สองคนนี้ใช่ไหมคะไม่ได้เกี่ยวกับเราใช่ไหม
นะฮะ โอ้โห
โห
งั้นให้มาทุกอาทิตย์เลยดีไหม
ดีไหม มา
นะ
ก่อนที่จะให้
ฮะคุณวีระเกมคุณอาร์ตมาทุกอาทิตย์เลยไหม
เป็นไงบ้างเป็นยังไงบ้างมาเรียนกับสถาบันเชี่ยวชาญดวงแล้วได้อะไรบ้างเราอยากได้กินข้าวกลางวันด้วยกันเนี่ยเราได้อะไรไปบ้างมาเรียนวิชาอะไรบ้างคะ
เอาป่ะ
ของคุณนก
เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จับยามค่ะ
เรียกว่าเลขศาสตร์
เลขศาสตร์
เลขศาสตร์แล้วก็จับ
ใช่ค่ะ
มากกว่า
ยามนะฮะ นะครับ
แล้วเป็นไงดีไหมเรียนแล้วแบบใช้
เรียนแล้วดีค่ะปกติอะค่ะคือเรียนไพ่มาก่อนแต่ทีเนี้ยเวลาไพ่เนี่ยบางทีเราไม่สะดวกที่จะใช้ไพ่แต่
อืม
ครับ
พอมาเรียนจับยามเนี่ย
อืม
อืม
มันไม่ต้องใช้อะไรเลยอะค่ะเราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถเราอยากรู้เรื่องอะไรเราก็รู้ได้เลย
จับได้ทันที
ใช่ค่ะ
ใช่ทันที
นะครับ
คือจะบอกว่าทุกอย่างอะทุกศาสตร์อะดีและแม่นหมดแหละอยู่ที่ว่าใครถนัดเครื่องมือไหนเท่านั้นเองบางคนที่
ถูกต้อง
ขี้เกียจพกไพ่ก็ใช้จับยามแล้วคุณน้องอันนะคะ
ค่ะอันก็เรียนจับยามนะคะแล้วก็เรียนศาสตร์ตัวเลขมาเหมือนกันค่ะ ใช่แต่ก่อนนะคะพอก็อันนะคะก็เรียนเกี่ยวกับไพ่มาค่ะแล้วทีเนี้ยค่ะก็พอมาเรียนกับอาจารย์นะคะก็คือเหมือนเอาตรงเนี้ยค่ะทำให้การทำนายของเราอะค่ะแม่นยำมากยิ่งขึ้น
ครับผม
ใช่
แล้วที่พูดตัวเองว่าพลอยเพราะว่าเปลี่ยนชื่อมาเปลี่ยนชื่อ
เอ
เปลี่ยน
เขาเปลี่ยน
อ
ชื่อมา
ชื่อ
ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้าง
เปลี่ยนชื่อมากับอาจารย์นะคะคือปังมากค่ะบอกเลยค่ะทั้งชื่อเล่นแล้วก็ชื่อจริงนะคะรวมถึงเบอร์โทรด้วยค่ะก็เห็นผลการเปลี่ยนแปลงนะคะตั้งแต่เดือนแรกเลยค่ะ
นี่เห็นไหมเราขาย
อือหื
ใช่
ของ
อ
แต่จริงๆพอตั้งใจทำยิ่งเป็นลูกศิษย์ก็จะต้องแบบว่า ให้เขาได้เต็มที่อ่ะอย่างวันนี้ก็จะได้มาพยากรณ์กันสดๆด้วยนะคะแต่เดี๋ยว
เดี๋ยว ขอสักหนึ่งท่านนะพอดีเข้ามานะฮะคุณสิริสุวรรณครับเข้ามาทางไลฟ์สดนะฮะบอกว่าจะซื้อซิมใหม่ให้ลูกสาว
ครับ
ควรลงท้ายด้วยเลขอะไรดีคะ
มันไม่ได้ดูแค่นั้นบอกคมหน่อยว่า
<laughs> มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะ
ให้ลูกศิษย์บอกหน่อยอ่ะคุณนกหรือเนี่ยกับน้องอันนะคะว่าจะซื้อซิมหนึ่งซิมอ่ะมันไม่ได้ดูแค่เลขท้ายมันดูอะไรมากขนาดไหนกี่ขั้นตอนอ่ะกว่าอ่ะ
เออ
ก็ต้องดูตั้งแต่พื้นดวงเลยค่ะเกิด
ฐาน
เออ
วันไหนเวลาเท่าไหร่ใช่
ชะตา เวลาเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
เออ
เลขอะไรลงภพอะไรบ้างอะไรเป็น
เออ
ใช่
กาลกินีนู่นนี่นั่น่นะคะ
ใช นะ
มันไม่ใช่แค่แบบว่าลงท้ายอะไร
เออ
เบอร์ดีหนึ่งเบอร์ไม่ได้ดีสำหรับทุกคนนะคะอยากจะบอกทักมาเถอะเดี๋ยวเปลี่ยนให้
ครับ นี่ถ้าสนใจนะถ้าสนใจก็ลอง inbox มาทางเพจของ มูเฟส ก็ได้
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะให้คำแนะนำ
อือฮึ
นะครับผมนะฮะนะ
โอเคนะคะเดี๋ยวเราไป ที่อ๋อไม่เป็นไรอันนี้มันเป็นแบบว่าที่ปิดแผลโดนผ่าคอมาไงเราเป็นผี อันนี้
เอฟเฟกต์ทำให้มันเหมือน
เอฟเฟกต์ทำให้มันเหมือนนะคะ
ช่วงนี้นะฮะ มาดู SMS กันหน่อยช่วงนี้นะฮะจะได้โชคได้ลาภไหมครับจากคุณออสครับเอาอันนี้ถามมาให้จับยามนะ
คุณออส 4S
13:09 น.ฮะ
ไม่มีใครทักเลยออส 4S นะ
เขากำลังม่วนกันอยู่เนี่ยเธอมาออส 4S เลยล่ะ
อ๋อโอเค <laughs> พี่คอยนวลอยู่ที่สวนลำไย เอาสิถามสิ
ช่วงนี้จะได้โชคได้ลาภไหมอ้าวใครจะเป็นคนดูวันนี้มีหมอดู4คนเนี่ย
มาตอน 13:09 น. 172จัดไป
172ลองดูสิ
172
คุณนกรออยู่
คำถามคือว่าเขาจะมีได้โชคได้ลาภบ้างไหมช่วงนี้
โชคลาภไหมอีก สองวันเนาะพรุ่งนี้กับวันที่1งวดวันที่1
ค่ะ ตกอัตตะกระดุมพระทาสีนะคะ
อ๋อ
มีโอกาสที่จะได้ โชคลาภค่ะภายในช่วงนี้ค่ะ
โอ้ยกระดุมพระนี่เงินเลยนะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เงินเลย
ถามเรื่องโชคลาภเรื่องเงินก็ตอบขึ้นมาเลย
นะครับผมนะฮะ ก็
คุณมนลุไทยสุภวยงโยธินวันนี้จะถูกหวยลาวไหมคะถ้าจะซื้ออ่ะ มาจับตอนนี้เลยก็ได้ตอนนี้กี่โมง
ผมจะบอกให้นะ
322
คำถามว่า
122
คำถามว่าจะถูกหวยไหมเนี่ย เป็นคำถามที่ จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะออกคำทำนายผิดพลาดได้มากที่สุดเพราะว่าหนึ่งคุณยังไม่ได้ซื้อนะครับจะมีคนคิดประมาณนี้ว่าถ้าสมมุติว่าคำทำนายออกมาว่าถูกกูจะซื้อ
มันเปลี่ยนทุกนาทีอ่ะ
แต่ถ้าไม่ถูกกูไม่ซื้อ แต่ถ้าคุณไม่ซื้อโอกาสถูกศูนย์ถ้าคุณซื้อโอกาสถูกพอจะมี ผมแนะนำให้คุณซื้อฮะ
แต่ยังไงก็คือลองดูก่อนซิว่ามีโอกาสไหมเขาถามมาแล้วอ่ะ122
ค่ะตกที่อัตตปัตตนิทานสีนะคะ มีโอกาสที่จะได้เหมือนกันค่ะแต่ว่า อยากให้ลองมูดูก็ได้นะคะ
มูยังไงครับ
มู กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่น ศาลหลักเมืองพระพิฆเนศ พระศิวะ
นะ
1/9ใช่ไหม
ใช่ค่ะหรือพญาครุฑค่ะ
ลง 1/9โอเค
ลองดูค่ะ
นะครับนะครับ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะถ้ามีคำถามส่งมาได้เรื่อยๆเลยทั้งทางไลฟ์แล้วก็ทั้งทางSMS นะคะ
แฟนเก่าฮะติดต่อกลับมาถ้าจะกลับไปสานสัมพันธ์ต่อ
ถ้าจะกลับไปสานสัมพันธ์ต่อ
จะเป็นยังไง
คุณพัฒ
อันนี้เดี๋ยวผมดูให้เอง นะครับแฟนเก่าติดต่อมาถ้าจะกลับไปคบกันใหม่นั่นแหละนะ จะเป็นยังไงบ้างตนุปัตตนิสุภะตนุคือตัวคุณปัตตนิคือแฟนเก่า
สุภะดี
สุภะดีเลิศ
กว่าเดิมเย่
ดีเลิศ
ขอให้สมหวังนะคะ
ครับผม
โอเคมีอะไรสาธุขอบคุณค่ะ FC ค่ะคุณนก <laughs> FC คุณนกเยอะนะเมื่อกี้แต่เราอ่านว่าคุณเก๋น่ารักมากจริงๆนะไม่ได้แบบคุณนกเลยอ่ะ
เอ้ยส่งไปทางนู้นบ้างสิ
ต่อมา
น้องเขารออยู่
ก็ส่งแล้วต่อไปเดี๋ยวก่อนที่จะมีคำถามอะไรที่จะส่งมาถามกับทางน้องอันนะคะ
นะ
ส่งมาได้เลย 4221177 นะคะ SMS นะคะ
ครับ
FC ข้างหลังส่งมาเป็น FC ให้กับน้องอันด้วยนะคะ
น้องนกนี่คุณวีระเกมคุณอาร์ตก็เชียร์สุดใจอยู่แล้วนะ
ทรงเนี้ยพวกนี้ชอบเลย
ร้อยลำแล้ว
เรา มาดูเรื่องของลายเซ็นดารากันบ้าง
อ่ะเป็นไง
ดาราท่านหนึ่งนะคะไม่ใช่ดาราไทยเป็นดาราเกาหลีนะคะอาจจะเซ็นไม่เหมือนเขาสักเท่าไหร่เพราะลอกมา
ครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้ดูลายเซ็นดาราเกาหลีแล้วล่ะครับเนี่ย
สงสัยไงว่าทำไมเขาดังทำไมเขารวยทำไมเขาอะไรแล้วก็เลยเอาลายเซ็นตัวอย่างของเขามาดู
ครับ ครับ
ก็เลยเป็นลายเซ็นนี้นะคะ
แต่ ผมเข้าใจว่าลายเซ็นอันเนี้ยน่าจะเป็นลายเซ็นที่เขาใช้เซ็นให้แฟนคลับ
ให้แฟนคลับเพราะว่ามีหัวใจ
ไม่ใช่ลายเซ็นของจริงที่ใช้ทำธุรกรรมต่างๆนะครับ
เพราะถ้าเซ็นอย่างนี้ในธุรกรรมต่างๆเวลาเซ็นเช็คก็อาจจะ
อะไรเหรอ
อีหยังหว่านะคะ
มันเหมือนรูปอะไรวางเรียงกัน3รูปอะฮะ
แต่จะบอกว่าต่อให้ใช้เป็นลายเซ็นที่ ใช้ทำธุรกรรมทางการเงินเซ็นลายเซ็นหรือใดๆที่ไม่ใช่เฉพาะให้แฟนคลับลายเซ็นนี้รวยนะจ๊ะ
ครับ เฮ้ย
รวยยาวๆนะจ๊ะเพราะว่าดูลักษณะลายเส้นกลมๆนะคะ
ครับผม
เส้นกลมๆลูกกลมๆแล้วมีขีดตรงกลางอ่ะปกติอ่ะถ้ากลมๆอย่างเดียวจะไม่
เออ เออ
work แต่ถ้าเกิดกลมแล้วมีขีดอย่างเงี้ยมันเป็นลักษณะของแบบเหมือนโอ่งไห
ครับ
ที่จะเก็บเงินเข้ามาแล้วไม่ออกไปไหนด้วยนะเพราะเขาอุดมิดก็คือเก็บเงินอยู่อย่างเนี้ยเขาจะรวยมากอันนี้คือเป็นลักษณะของตัวอย่างลายเซ็นที่ดีมากๆเลยแต่ไม่ดีอีตรงข้างบนเนี่ยแหละหัวใจเอาออกไปซะ
จ้ะ เออ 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 ไม่มีจุดไม่มีขีด เออทำไมล่ะ
แค่นั้น
ทำไมล่ะ
มันก็ไม่รู้ทำไมอาจารย์บอกว่าไม่ควรมีอะไรแบบพวกอย่างเงี้ยจุกจักจุกจัก
อยู่แบบข้างบนจึ๊กๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มันมีความแหลมของหัวใจข้างล่างอะไรเงี้ยค่ะถ้าเป็นกลมๆฉีกๆแบบนี้คือดีมากนะคะแต่เขาก็คงแบบต้องบอกรัก
อืม ครับ
FC อะเนาะก็เลยต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ นะ
มาดูมีคำถามให้น้องพลอยน้องอันตอบกันบ้างนะ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถนะคะ 1377เกิดวันศุกร์เป็นยังไงบ้างน้องอัน
มา
ค่ะสำหรับทะเบียนรถนี้นะคะอาจจะต้องมีการระวังนะคะในเรื่องของแบบรถเสียรถซ่อมแบบปุบปับค่ะ
อือหือ
ใช่
อุบัติเหตุมาไหม
อ๋ออุบัติเหตุมาไหม
ใช่ค่ะอุบัติเหตุแบบที่เกิดขึ้นโดยไม่ทันคาดคิดนะคะ
อ่
ต้องระวังระบบ้ไฟ
โอ
ใช่ค่ะ
ด้วยนะคะต่อไปนะคะคำถามทาง SMS เลขท้ายบัตรประชาชนนี่ของถนัดคนนี้เขาแบบว่าดูแม่นมาก
177เป็นไงบ้าง
177เป็นยังไงบ้าง
เลขท้ายบัตรประชาชนอันนี้เลขหน้าบัตรประชาชนใช่ไหมคะเลขท้าย
เลขท้ายเลขท้ายเลขท้าย
อ๋อโอเคค่ะ
เลขท้ายบัตรประชาชน
ครับ
บัตรหน้าไม่ใช่ข้างหลัง3ตัวท้าย
อ๋อ เลขท้ายบัตรประชาชน
ที่มี13 หลักอ่ะ
ครับ
โอเคค่ะเลขท้าย
177
177นะคะสำหรับเลขท้ายบัตรประชาชนนี้นะคะก็ถ้าในเรื่องของสติปัญญานะคะคือส่งเสริมให้เราเป็นคนแบบรักในการเรียนรู้มีสติปัญญาที่ดีค่ะถ้าทำงานเกี่ยวกับพวกในเรื่องของการเก็บเบี้ยเช่นงานราชการนะคะประเภทนี้ค่ะก็จะดีกับเจ้าดวงชะตาค่ะ
อ่า จ้ะ อืม
ทีนี้มาดูอีกหนึ่งคำถามทางไลฟ์นะคะดร.พี่เจี๊ยบ ดร.จรัสมงกุฎนะคะบอกว่าสิ่งที่ไปสอบแข่งขันไว้จะผ่านไหมคะ
หมายถึงใครสอบฮะ
ตัวพี่เจี๊ยบเองหรือว่าลูกชายเอ่ย
พี่เจี๊ยบสอบเองหรือว่ายังไง
ส่งมาบอกรายละเอียด
ไปสอบแข่งขันไว้จะผ่านไหมคะอันนี้ผมดูให้แล้วกัน นะครับ
แต่ก็เหมือนกันแหละไม่เป็นไร
ไปสอบแข่งขันจะผ่านไหมคะโอ้โหเตรียมเลย เตรียมตัดชุดรอเลย ลาภะสหัชชะลาภะ
โอ้ยดีอ่ะ
ผ่านแน่ๆ
ดีอ่ะ
ผ่านแน่ๆนะฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบชอบด้วยอ่ะ นะ นะครับตัดชุดรอเลยครับ
ดีดีดี โอเคนะคะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนช่วงหน้าเรากลับมาอยู่กัน4คนต่อขอบคุณโพชงพลัสเครื่องดื่มน้ำสมุนไพร32ชนิด
สู่สมุนไพรเข้มข้นรสชาติโดนใจฮะการันตีรางวัลชีวจิต5ปีซ้อนครับสนใจสินค้าก็ติดต่อไปนะครับที่ 02 157 8933 ครับ
1578933